ครับ2เทคนิคเพิ่มพลังใจก็สวัสดียามบ่ายทุกท่านนะครับ แล้วก็สวัสดีพี่น้องเกษตรกรด้วยนะครับ หรือ หลายๆท่านนะครับที่ตอนนี้ก็ได้เวลาทำงานอีกในช่วงบ่ายนะครับ ผมเองก็ มาพูดคุยนะฮะแล้วก็มาไลฟ์สดในวันนี้นะครับ ก็ผมรวิโรจน์นะครับ สันติวัฒนาพรนะครับ ในนามของบริษัทเมธารินพูนทรัพย์99จำกัดนะครับ วันนี้ผมเองก็อยากจะมาแบ่งปันเหมือนกันนะครับ แล้วก็บอกให้ทุกท่านนะครับได้มี2สิ่งนี้อย่างที่บอกไปนะครับว่า ในเมื่อณวันนี้เองนะครับ บางท่านก็มีอาชีพประจำอยู่นะครับ บางท่านก็เป็นเกษตรกรนะครับ วันนี้ผมก็เลยอยากจะแบ่งปันในเรื่องของ2เทคนิคตัวนี้ให้กับ หลายท่านนะครับ แล้วก็ทุกท่านที่ประกอบอาชีพ หรือทุกท่านที่ประกอบเรื่องของธุรกิจที่ทำอยู่ณตอนนี้นะครับ ข้อหนึ่งนี้นะครับเขาบอกว่าการที่เราจะมีพลังใจนะครับให้กับตัวเราเองเนี่ยซึ่งมันจะเป็นเรื่องของกำลังใจนั่นเองนะครับ กำลังใจนี้นะฮะถ้าเกิดว่าเราจะพูดในเรื่องของปีกย่อยไปเนี่ยมันก็เป็นเรื่องของคือหนึ่งนะครับก็เป็นในเรื่องกำลังใจตัวเองนะครับ ก็อย่างเช่นสมมุติว่าณตอนนี้นะครับบางท่านที่ประกอบธุรกิจอาชีพนะครับ หรือบางท่านที่ทำธุรกิจอยู่นะครับ หรือพี่น้องเกษตรกรที่ทำเรื่องการเกษตรอยู่นะครับ หลายสิ่งหลายอย่างนะครับที่เราประสบปัญหาที่เราเจอกันนะครับ เราก็ต้อง ให้กำลังใจตัวเราเองก่อนนะครับ ซึ่งเทคนิคนี้นะครับ มันก็สามารถที่จะ บอกตัวเราเองนะครับว่า ถ้าเมื่อไหร่วันไหนนะครับ เราเองเนี่ย เกิดภาวะ ในการที่เราหมดกำลังใจนะครับ หรือว่าเราเจอปัญหานะครับ อย่างตอนนี้เองเนี่ยก็อย่างที่ผมก็เคยไลฟ์สดนะครับ แล้วก็พูดคุยกับทุกท่านไปนะครับ ว่า สิ่งสำคัญเลยนะครับ ในการที่เราเนี่ย จะต้องมีกำลังใจตัวเราเองเนี่ยสูงที่สุดนะครับ เพราะว่าเราย่อมรู้ตัวเราเองดีนะครับ เราเท่านั้นนะครับที่จะให้กำลังใจตัวเองได้นะครับ ทุกเรื่องราวทุกปัญหาที่เกิดขึ้นนะครับ ในส่วนผมเองนะครับ ปัจจุบันนี้ผมเองก็ประกอบธุรกิจอาชีพเรื่องการเกษตรนี่แหละครับ เพราะว่าเราก็ทำการส่งเสริมอาชีพนะครับ ตั้งแต่ปี 2561 นะครับ ซึ่งตอนนั้นเนี่ยผมเองก็ให้กำลังใจตัวเองนะครับ ในเรื่องของอาชีพที่ทำอยู่นะครับ อย่างเช่น product แรกเลยที่ผมทำเนี่ยในเรื่องของโกโก้อย่างที่ท่านเห็นนะครับ ที่หน้าจอตรงนี้ นะครับ กว่าจะถึงวันนี้นะครับ กว่าที่ทุกท่านจะเห็นนะครับ ในเรื่องการที่เราเนี่ย มี product สินค้าเป็นอย่างเป็นอย่างแบบนี้นะครับ เราก็ต้องให้กำลังใจตัวเองเนี่ยให้มากที่สุดในการดำเนินธุรกิจอาชีพนะครับ มันย่อมมีปัญหาระหว่างทางเสมอนะครับ เหมือนที่ผมทำช่วงแรกเนี่ย ช่วงแรกที่ผมส่งเสริมอาชีพเรื่องโกโก้นะครับก็ ปี 2061 เนี่ยผมก็ใช้เป็นชื่อของร้านเมธารินนะครับตอนนั้นเรายังไม่ได้จดเป็นทะเบียนนิติบุคคลในรูปแบบของบริษัทนะครับแต่ด้วยที่ผมนะฮะมีความตั้งใจนะครับแล้วก็มีความมุ่งมานะที่อยากจะประกอบธุรกิจอาชีพตัวนี้ให้ประสบความสำเร็จนะครับ และแล้วผมเองก็ก้าวข้ามนะฮะก้าวข้ามผ่านอุปสรรคตรงนั้นมาด้วยที่ให้กำลังใจตัวเองอยู่ตลอดนะครับว่า เราจะต้องผ่านสิ่งต่างพวกนี้ไปได้นะครับเพราะว่าเราเองมีเป้าหมายอนาคตวันข้างหน้านะครับอย่างตัวผมนะฮะในเมื่อ ปีที่ผมทำแรกๆเลยเนี่ยผมใช้ร้านเมธารินนะครับก็ยังไม่ได้เป็นที่รู้จักนะครับแต่เราก็ตั้งใจทำอยู่ตลอดกับทางทีมงานบ้างผมบ้างนะครับลงพื้นที่ในการส่งเสริมอาชีพนะครับและแล้วพอปี 2061 ผ่านพ้นไปนะครับเข้าสู่ปี 2562 ช่วงประมาณปลายปีก็คือเดือนพฤศจิกายนนะครับผมเองก็ ยิ่ง มีกำลังใจเพิ่มมากขึ้นนะครับก็เลยต้องทำการจัดตั้งเป็นรูปแบบของบริษัทนะครับแล้วจดเป็นนิติบุคคลนะครับอย่างที่ ทุกท่านตอนนี้มั่นใจว่ารู้จักบริษัทเมธารินพูนทรัพย์99จำกัดเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆนะครับเพราะว่าเราเองเนี่ย ลงหน้างานนะครับลงพื้นที่ในการ เยี่ยมแปลงบ้างนะครับในการให้วิชาการบ้างนะครับหรือ ลงไปช่วยพี่น้องเกษตรกรนะครับแล้วก็ไปพูดคุยกันไปไลฟ์สดด้วยนะครับผมก็จด ทะเบียนเป็นนิติบุคคลของบริษัทเมธารินพูนทรัพย์99จำกัดนะครับมาจนถึง ปัจจุบันนี้ก็จะเข้า7ปีแล้วนะครับแต่ระหว่างทาง นะผมเองก็เจออุปสรรคปัญหาเหมือนกับทุกท่านนะครับที่เราเจอมานะครับแต่ทุกสิ่งทุกอย่างเราก็ต้องให้กำลังใจตัวเราเองอยู่เสมอนะครับและผมเองก็ ให้กำลังใจตัวเองในการประกอบธุรกิจอาชีพในการ ส่งเสริม นะครับแล้วก็ จนมันผ่านพ้นไปได้นะครับเราเองก็เลย มี product ที่2เกิดขึ้น นะครับนั่นก็เป็นในเรื่องของหมากสูงตูดแหลมหน้าขาวตัวนี้ที่ท่านเห็นหน้าจอตอนนี้เลยนะครับแล้วก็ด้านล่างนะก็จะมีในเรื่องของ ผลิตภัณฑ์แปรรูปนะครับในเรื่องของพวกซอง นะมันเป็นซองที่เขาไปทำการแปรรูปนะครับเพราะว่า หมากตัวนี้นะครับมันจะต่างกับหมาก ชนิดอื่นนะอย่างเช่นที่เราเคยรู้จักกันนะครับก็คือเป็นหมากพื้นบ้านเรานะฮะหมากกลมๆที่กินกับพลูบ้างนะครับที่ไปผ่าตากแดดนะฮะ ขายนะฮะคือตากแห้งไปผ่าซีกนะครับ แต่ตรงกันข้าม หมากตัวนี้เนี่ยเขาจะเน้นเป็นในเรื่องของการขายเป็นหมากสดนะฮะยกทั้งทลายเลย นะครับก็เอาไปทำเรื่องขบวนการสีนะฮะก็เป็นอุตสาหกรรมส่งออกไปแล้วนะครับหมากตัวนี้นะฮะก็เป็นสีทาบ้านสีย้อมผ้าสีรถยนต์นะครับแล้วก็อย่างที่ท่านเห็นนะฮะหน้าจอตรงนี้นะฮะก็เป็นในเรื่องของ เขาเรียกเป็นกลุ่ม snack ของขบเคี้ยวนะที่ผมถือเป็นซองๆแบบนี้นะครับแล้วก็มีอีกหลากหลายรสชาติที่ท่านเห็นด้านล่างนะฮะมันแล้วแต่ว่าเขาจะไปใส่นะครับเป็นรสชาติอะไรนะครับจะเป็นกาแฟโกโก้เปเปอร์มินต์แคนตาลูปอันนี้ก็ว่ากันไปนั่นก็คือในเรื่องของอาชีพที่ผมทำนะครับเพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่าง ผมเองก็มีความมุ่งมั่นและมีความตั้งใจทำนะครับจนถึงณตอนนี้เลยนะครับก็เท่ากับว่า ทางบริษัทเมธารินพูนทรัพย์99จำกัดที่ผมทำอยู่ตอนนี้นะฮะเราก็มีเป็น2 product ที่ทำ ก็คือมีโกโก้นะครับแล้วก็หมากสูงตูดแหลมหน้าขาวที่ท่านเห็นหน้าจอตอนนี้นะครับหรือบางท่านเนี่ย ก็เป็นลูกไร่ของบริษัทอยู่นะครับโดยเฉพาะ ผมเอง ก็ถือว่าโชคดีนะครับที่เราได้รับโอกาสจากทางสหกรณ์การเกษตรนะครับซึ่งส่งเสริมอาชีพนะครับก็อย่างณตอนนี้นะฮะก็ยังมีขออนุญาตเอ่ยนามนะครับก็อย่างสหกรณ์ทางห้างฉัตรลำปางเนี่ยผมก็ส่งเสริมอาชีพนี้ไปเมื่อ2ปีที่แล้วนะครับก็มีพี่น้องเกษตรกรเนี่ยปลูกกันนะฮะปลูกกันเยอะเหมือนกันนะครับพอสมควรตอนนี้ก็ต้นก็โตเติบโตขึ้นเยอะแล้วนะครับ จุดดีของหมากตัวนี้เนี่ยมันเป็นเรื่องของที่สำหรับบางท่านนะครับ ที่ไม่ค่อยมีเวลานะครับบางท่านที่มีอาชีพประจำทำงานประจำเป็นข้าราชการนะครับเหมาะมากๆนะครับกับการปลูกหมากชนิดนี้นะฮะคือเราไม่ต้องไปดูแลประคบประหงมเหมือนพืชชนิดอื่นนะครับมันไม่มีศัตรูพืชไปรบกวนมัน นะครับแล้วก็ปลูกง่าย ดูแลง่ายนะครับ1ไร่นะครับจะใช้ต้นกล้าแบบนี้ที่ท่านเห็นนะฮะ400 ต้น นะครับระยะปลูกมันก็2 คูณ 2 เมตรนะครับซึ่งก็เป็นอะไรที่ทำให้กับพี่น้องเกษตรกรนะครับหรือบุคคลทั่วไปเนี่ย ที่สนใจปลูกนะฮะแล้วก็ปลูกไปแล้วเนี่ย เราไม่ต้องไปดูแลใกล้ชิดมากเหมาะมากๆกับท่านที่ไม่ค่อยมีเวลานะครับแล้วก็อีกส่วนหนึ่งบางครั้งนะฮะณตอนนี้เนี่ยก็ยังมี ท่านที่เป็นข้าราชการนะครับที่ เกษียณอายุแล้วนะครับหรือท่านที่ทำเอกชนนะครับที่ เริ่มเกษียณไปนะครับก็สามารถที่จะนำหมากชนิดนี้นะครับไปปลูกในสวนของท่านได้ นะฮะ1ไร่มันได้400ต้นอยู่แล้วนะครับเพราะการดูแลมันดูแลง่าย นะครับดูแลง่ายมันไม่มีเรื่องศัตรูพืชนะครับแล้วก็ ตัวนี้นะฮะเราจะมีรายได้จากเขานะครับเรื่องของผลผลิตของหมากนะครับแล้วก็เรื่องของกาบหมาก นะก็จะมีรายได้สองทางนะครับกาบหมากอย่างที่ท่านเห็นนะฮะกาบหมากตัวนี้เนี่ยก็ จะเป็นในเรื่องของ ไปทำถ้วยชามช้อนนะครับอย่างนี้เลย นะอันนี้ก็เป็นเรื่องของกาบหมากนะฮะ กาบหมากเป็นถ้วยชามช้อนอย่างนี้เลยนะครับ นะก็คือเราเองก็มีรายได้2อย่างนะครับจากการที่เราปลูกพืชชนิดนี้นะฮะแต่ที่ผมถืออยู่ตรงนี้อย่างที่ท่านเห็นนี่ก็เป็นในเรื่องของสแน็คของขบเคี้ยวนะครับเป็นซองๆแบบนี้เขาก็ ทำการแปรรูปแล้วนะครับใส่ซองนะฮะใส่ซองชิ้นใหญ่แล้วก็มาเป็นชิ้นย่อยแบบนี้ นะครับก็ด้านในก็จะเป็นแบบนี้ที่ผมถือให้ดูนะฮะ ก็เป็นในตัวของปิงหลางที่เขาเรียกนะครับเอาไว้ขบเคี้ยวนะฮะแบบนี้เลย นะท่านที่เป็นอาชีพขับรถนะครับก็สามารถที่จะเคี้ยวอมตัวนี้ได้นะครับมันก็จะทำให้เราไม่ง่วงนอน นะครับแล้วก็อย่างน้อยๆ ตัวเขาเองก็จะเป็นในเรื่องของสมุนไพรนะฮะก็จะทำความสะอาดปากเราได้ด้วยนะครับโดยเฉพาะปัจจุบันนี้นะครับทางโซนยุโรปนะฮะทางอังกฤษและเซอเมริกานะครับเขาก็ชอบ เคี้ยวอมหมากตัวนี้นะครับเพราะว่า ทางบ้านเขาเนี่ยอากาศมันจะหนาวเย็นมากนะครับแต่การเคี้ยวหมากตัวนี้เนี่ยมันจะปรับอุณหภูมิในร่างกายอบอุ่นขึ้นนะครับก็ฝากทุกท่านที่ชมคลิปนี้นะฮะชมไลฟ์สดเนี่ยท่านก็สามารถแชร์ต่อๆกันได้นะครับแล้วก็กดติดตามได้นะครับส่วน อีกหนึ่งนะฮะอีกหนึ่งพลังใจนะครับที่ผมอยากจะบอกเทคนิคให้นะครับข้อ2นี้นะฮะเรายังไม่หมดนะครับข้อ2ก็เป็นเรื่องของกำลังใจจาก คนอื่นนะครับก็หมายถึงว่า กำลังใจจากคนอื่นนี้นะฮะเอาคนใกล้ตัวเลยนะครับอาจจะเป็นในเรื่องของครอบครัวตัวเองนะครับที่ท่านประกอบธุรกิจอาชีพแล้วอาจเจอภาวะประสบปัญหานะครับทุกอย่าง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของอาชีพที่เราทำนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่อง การงานที่เราทำประจำอยู่นะครับเราก็สามารถที่จะ ขอในเรื่องของกำลังใจ จากคนอื่นนะฮะหรือว่าจากครอบครัวเรา นะครับหรือไม่ก็ เพื่อนสนิทนะฮะเพื่อนสนิทเรานะครับที่เรามีเพื่อนที่ดีนะครับเราก็อาจจะไปโทรพูดคุยกับเขานะครับเขาก็อาจจะให้กำลังใจเรามานี่ก็อีกช่องทางหนึ่งนะครับที่มันเป็นเทคนิคง่ายๆนะครับที่เราเองเนี่ยสามารถที่จะ บอกกับตัวเราเองได้นะครับว่าเราเนี่ยก็สามารถมีกำลังใจจากตัวเราแล้วก็ คนอื่นนะครับเพื่อน นะครับญาติพี่น้อง นะครับ บุคคลรอบข้างครอบครัว นะครับมันก็จะทำให้เรานะครับมีในเรื่องของพลังใจที่ดีขึ้นนะครับผมเชื่อครับว่าการทำธุรกิจอาชีพนะครับหรือว่าท่านที่ทำงานอยู่ตอนนี้นะบางครั้งเนี่ยเราก็เกิดอาการที่ประสบปัญหาแล้วก็ท้อแท้นะครับหรือว่าเราทำไปแล้วเนี่ย เราอาจเจอปัญหาที่มันแก้ไม่ได้นะครับฉะนั้นท่านก็ใช้เทคนิค2อย่าง2ข้อนี้นะครับ เป็นตัวที่จะช่วยกับท่านเนี่ยดำเนินอาชีพต่อไปเรื่อยๆดำเนินธุรกิจของตัวเองต่อไปเรื่อยๆเพื่อวันข้างหน้านะครับเราจะได้ประสบความสำเร็จเหมือนที่ผมทำทุกวันนี้นะฮะผมทำธุรกิจอาชีพส่งเสริมเรื่องการเกษตรเนี่ยผมก็ย่อมเจออุปสรรคปลายทางอยู่ตลอด ระหว่างทางของมันนะครับอาจจะเจอหลายสิ่งหลายอย่างก็เหมือนกับทุกๆท่านนั่นแหละครับแต่สิ่งหนึ่งที่ผมเนี่ยให้กำลังใจตัวเองได้ดีที่สุดนะครับแล้วก็อาจจะมีกำลังใจจาก เพื่อนร่วมงานนะครับครอบครัว นะหรือว่า เพื่อนรอบข้างนะครับอันนี้ก็จะช่วยเราได้มันก็จะเป็นแรงผลักดันทำให้เรามีกำลังใจที่ดีขึ้นนะครับเพื่อเดินหน้าต่อนะฮะนั่นก็หมายถึงว่า เราเองเนี่ย ทุกคนนะครับเราเองก็ต้องตั้งเป้าหมายของตัวเราเองเอาไว้นะครับเพื่อวันข้างหน้านั่นเองนะแต่บางครั้งเนี่ยหลายๆคนนะครับแม้กระทั่งผมบางครั้งเราเจออุปสรรคเจอปัญหานะฮะบางครั้งเราก็เกิดอาการที่ท้อแท้บ้างนะครับหมดกำลังใจบ้างนะครับแต่คลิปนี้วันนี้ในช่วงบ่ายๆที่ผมมาไลฟ์สดพูดคุยกับทุกท่านนะครับหลายๆช่องทางเนี่ยผมมั่นใจนะครับว่า อย่างน้อยผมเองก็เป็นแรงบันดาลใจให้กับหลายท่านด้วยนะครับแล้วก็เป็นกำลังใจให้กับทุกท่านด้วย นะครับตัวท่านเองก็เป็นกำลังใจกับตัวเองด้วยได้เหมือนกัน นะครับเราเองก็จะผ่านนะก้าวข้ามผ่านอุปสรรคต่างๆเหล่านี้ไป นะครับเราอย่าเพิ่ง สิ่งที่เราทำนะฮะเราอย่าเพิ่งไปล้มเลิกมันนะครับเราทำต่อไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับวันหนึ่งมันก็จะประสบความสำเร็จเหมือนที่เราตั้งใจไว้นะครับเพราะว่า มันไม่มีใครรู้ดีเท่าตัวเรานะครับตัวเราเท่านั้นที่เราจะรู้ดีด้วยตัวเราเองนะครับเหมือนที่ผมประกอบอาชีพตอนนี้นะฮะอย่างเรื่องโกโก้กับเรื่องหมากเนี่ยณตอนนี้เองนะครับทุกท่านก็อาจจะมีข้อมูลข่าวสารอยู่แล้วว่า ในเรื่องของโกโก้เนี่ยมันก็จะมีเรื่องของภาวะราคานะราคามันจะตอนนี้ค่อนข้างจะต่ำลงบ้างนะครับแต่เดี๋ยววันข้างหน้ามันก็ต้องปรับขึ้นไปอันนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องปกติในการที่เรานะครับประกอบธุรกิจอาชีพนะฉะนั้นคลิปนี้ที่ทุกท่านได้รับชมนะฮะหรือท่านชมย้อนหลังเนี่ยท่านก็สามารถเป็นกำลังใจให้กับ ทางตัวท่านเองนะครับหรือกับทางบริษัทผมด้วยก็ได้เหมือนกัน นะครับโดยการที่เรานะฮะกดแชร์ต่อๆกันเยอะๆนะครับแล้วก็ ท่านก็ทำอย่างตัวเองเป็นปกตินะครับ การที่เราเนี่ย มีกำลังใจที่เข้มแข็งกับตัวเราเองนะครับเราก็จะ ทำให้ทุกสิ่งมันผ่าน <coughs> มันจะทำให้ทุกสิ่งผ่านพ้นไปได้นะครับอันนี้ก็ส่วนหนึ่งนะฮะส่วนหนึ่งที่อยากจะให้ทุกท่านนะครับมีกำลังใจที่เข้มแข็งกับตัวเอง นะครับนะก็เป็นสิ่งสำคัญนะครับการที่ผมมา ไลฟ์สดนะครับมาพบปะพูดคุยนะผมเองก็เป็นกำลังใจส่วนหนึ่งให้กับหลายๆท่าน นะครับที่จะก้าวเดินต่อไปในธุรกิจอาชีพที่เราทำ นะก็ผมฝากนะฮะฝากท่านที่รับชมคลิปนี้นะครับหรือชมย้อนหลังนะฮะท่านสนใจที่อยากจะปลูกนะครับในเรื่องของหมากเรื่องของโกโก้ท่านก็โทรเข้ามาหาผมได้นะครับ096 935 2462นะฮะก็อย่าลืมโทรมาพูดคุยกันได้นะครับทุกสิ่งทุกอย่างมันก็ ให้เป็นบททดสอบกับตัวเรานะครับเราก็จะก้าวข้ามแล้วก็ผ่านพ้นไปนะครับส่วนท่านไหนก็ยังมีนะครับ สนใจในเรื่องของการสั่งผลิตภัณฑ์นะครับปัจจุบันนี้ก็ยังสั่งซื้อกันอยู่นะครับ ก็คือจากช่องต่อๆเขานะครับผลิตภัณฑ์ในเรื่องของโกโก้นะครับที่เราจำหน่ายอยู่ นะครับก็ท่านก็ลองเข้าไปดูนะครับในช่องของเมธารินช็อปนะฮะ ก็มีพี่น้องเกษตรกรนะครับหรือพี่น้องทั่วไปเนี่ยสั่งกันนะสั่งกันเยอะเป็นจำนวนมากนะครับสั่งไปรับประทานนะครับก็อันนี้มันมีทั้งแบบคั่วและไม่คั่วนะฮะอันนี้ก็เป็นผลิตภัณฑ์ของทางบริษัท เมธารินพูนทรัพย์99จำกัดแต่ท่านเข้าไปดูนะฮะในช่องต่อๆนะครับก็พิมพ์คำว่าเมธารินช็อปนะครับก็ท่านก็จะเห็นนะครับแล้วก็สามารถสั่งซื้อกันได้ นะครับอันนี้ก็อีกช่องทางหนึ่งนะครับที่เราส่งเสริมอาชีพจากปี 2561 มาจนถึงตอนนี้ 2568 นะครับก็ 7 ปีที่ผ่านพ้นวิกฤตหลายๆอย่างมานะครับแล้วก็เราก็ต้องประคับประคองมัน นะครับเพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างอย่างที่บอกนะครับว่า ปัญหามันก็ไม่ใช่เป็นอุปสรรคมากนะครับมันก็สามารถที่จะเป็นบททดสอบให้กับเรานะครับฝากทุกท่านนะครับที่สนใจอยากปลูกนะครับหมากนี้ปลูกง่ายนะครับแล้วก็เหมาะกับทุกท่านที่ไม่ค่อยมีเวลา นะครับโดยเฉพาะท่านที่เกษียณอายุนะครับท่านที่มีเนื้อที่เยอะๆท่านก็สามารถที่จะแบ่ง นะแบ่งพื้นที่ของท่านเพื่อนำหมากชนิดนี้ไปปลูกนะก็สามารถปลูกแซมได้หมดเลยหัวไร่ปลายนาก็ได้นะครับเมื่อช่วงเช้านะก็มีพี่น้องเกษตรกรแกก็ส่งภาพมาให้ผมดูนะครับแกปลูกหมากชนิดนี้นะครับตามหัวไร่ปลายนารั้วรอบขอบแดนนะก็ถือว่าสุดยอดมากๆได้ทั้งความสวยงามนะครับแล้วก็ได้ทั้งเรื่องของธุรกิจรายได้ นะครับอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ดีเพราะว่าตัวเขาก็ปลูกมะม่วงอยู่แล้วนะครับปลูกพืชยืนต้นอยู่แล้วเราก็เอาตัวนี้นะฮะเข้าไปปลูกรอบๆได้หมดเลย นะครับหรือบางท่านที่เป็นพี่น้องเกษตรกรที่ปลูกโกโก้นะฮะก็เอาตัวเนี้ยหมากเนี่ยเข้าไปปลูกแซมก็ทำได้เหมือนกัน นะครับอันนี้ผมเองก็ได้ไปตรวจเยี่ยมแปลงนะฮะหลายๆพื้นที่นะครับแล้วก็ ตอนนี้ก็ฝากถึงพี่น้องเกษตรกรที่อยู่อำเภอแม่สอดนะครับที่เป็นสมาชิกของ นิคมแม่สอดจังหวัดตากนะครับท่านที่อยากจะปลูกหมากนะเพราะตอนนี้ทางนิคมแม่สอดนะครับเป็นสหกรณ์เนี่ยเขาก็เปิดโอกาสให้กับพี่น้องเกษตรกรนะครับเข้าไปลงรายชื่อนะฮะเพื่อแจ้งความจำนงที่อยากจะปลูกนะครับตรงนี้ผมเองก็ประสานกับทางสหกรณ์เขาอยู่เพราะว่าเราเองก็ได้ไปประชุมนะฮะในพื้นที่นะครับแล้วก็ไปหาทางพี่น้องเกษตรกรเขาด้วยนะครับก็ไปแจ้งความจำนงได้นะครับก็ท่านจะปลูกกี่ไร่ นะครับก็ได้เหมือนกัน นะแล้วก็เดี๋ยวทางเจ้าที่เขาก็จะชี้แจงกับท่านนะครับผมเองก็จะไปประสานงานเหมือนเดิม นะอันนี้ก็ฝากถึงท่านที่อยู่ที่โซนของทางนิคมแม่สอดนะฮะเป็นสหกรณ์เนี่ยนะครับก็ เข้าไปในนั้นนะครับได้เลย นะครับแล้วก็เดี๋ยว วันข้างหน้านะครับผมเองมีสิ่งต่างๆตรงไหนนะฮะเราเองก็ค่อยมาแบ่งปันแชร์ความรู้ประสบการณ์กันนะครับเพราะช่วงบ่ายวันนี้นะผมเองก็ช่วงเช้าเราก็ไม่ค่อยได้ว่างนะครับช่วงบ่ายเราก็มาพบปะพูดคุยนะครับก็ฝากกดแชร์กันนะฮะกดแชร์กดติดตามนะครับในเพจของบริษัทเมธารินพูนทรัพย์999จำกัด นะครับผมเองก็ลงพื้นที่อย่างนี้อยู่ตลอดแล้วก็มาพูดคุยกันอย่างนี้อยู่ตลอดนะครับก็สามารถที่จะคอมเมนต์นะพูดคุยกันได้นะครับหรือว่าโทรหากันหลังไมค์ นะครับ 0969352462 นะครับยังมีพี่น้องเกษตรกรทางภาคเหนือนะครับที่เขาก็แจ้งความจำนงมาแล้วนะครับสนใจที่จะปลูกหมากนะครับก็เป็นช่วงหลังปีใหม่ก็ค่อนข้างจะเยอะพอสมควรนะอันนี้ก็ กล่าวนะครับแล้วก็บอกกับทุกท่านนะฮะได้รับรู้นะครับว่าอาชีพการเกษตรนะครับเราเองก็ต้องมีการเปลี่ยนแปลงบ้างเล็กน้อยนะครับหรือว่าเป็นอาชีพเสริมก็ทำได้ ทั้งโกโก้ทั้งหมากเลยนะครับสามารถอยู่ด้วยกันได้นะครับเดี๋ยวคลิปหน้าผมมีสิ่งดีๆตรงไหนนะครับเราก็จะมาพูดคุยกันเรามาแนะนำบอกทุกท่าน นะครับช่วงบ่ายวันนี้ผมเองก็ขอบคุณนะฮะท่านที่เข้ามารับชมไลฟ์สดทุกช่องทางนะครับ ท่านที่ชมย้อนหลังก็ฝากกดติดตามและกดแชร์กันเยอะๆนะครับช่วงบ่ายนี้ขอให้ทุกท่านมีความสุขนะครับแล้วก็ มีความมั่งคั่งร่ำรวยนะครับเดี๋ยวคลิปหน้าเราเองก็มาพบปะพูดคุยกันใหม่ครั้งหนึ่ง วันนี้ผมก็ขอบคุณทุกท่านนะครับสวัสดีนะครับ